สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของ Pick a Card นะคะ มาทำ Pick a Card ให้กับทุกคน ดูซิว่าถ้าคุณแอบคุยหรือแชทกับคนอื่นเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ กับ topic นี้นะคะ ทำสมาธิค่ะ 2 3 4 2 ไม้เท้า 3 ไม้เท้า 4 ไม้เท้านะคะ ดึงดูดภาพไหนเลือกภาพนั้น เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วไปดูกองที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่ 1 นะคะ กองที่ 1 นะคะ ถ้าคุณแอบไปคุยหรือแชทกับคนอื่นเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ เรามาดูพลังงานคนกองที่ 1 กันนะ ขอพลังงานคนกองที่ 1 นะคะ ที่เข้ามารับชม ถ้าคุณแอบไปคุยหรือแชทกับคนอื่น เขาจะรู้สึกยังไงนะคะ ถ้าเขารู้เขาจะรู้สึกยังไง เรามาดูซิ 7 ถ้วย แอบคุยหรือแชทกับคนอื่น เขาจะรู้สึกยังไง ว้าว คนกองที่ 1 อยากบอกว่า 7 ดาบ เขารู้ คนกองที่ 1 เขารู้ค่ะ เขามีวิธีรู้ เขามีวิธีดูคุณ เขาเหมือนอารมณ์เหมือนกับว่าเขารู้สึกได้ เขามีเซนส์บางอย่างนะคะ ถ้าคุณแอบไปคุยหรือแชทกับคนอื่น เขามี sixth sense อะไรบางสิ่งอย่างที่รู้แล้วก็สัมผัสได้ แล้วก็เขาติดตามคุณด้วย เขาส่องเขาติดตามคุณอยู่ด้วยนะคะ ในโลกโซเชียลว่า เอ๊ะ คุณไปไลค์ คุณไปกดใครหรืออะไร คือแบบอารมณ์เหมือนสอดแนมนะคะ อารมณ์เหมือนสอดแนม อารมณ์เหมือนรู้ ไม่รู้ก็เหมือนมี trick ที่พูดแล้วคุณจะ มี trick พูด มีบางอย่างที่แอบทำ แอบส่อง แอบมอง หรือแอบถาม หรืออะไรยังไงอะค่ะ เขามีไกด์บางอย่างในตัวเขา เขามี sixth sense อะไรบางสิ่งบางอย่างเขานะคะ ทีนี้เขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่า คุณ เขารู้สึกแบบมันไม่โอเค มันไม่ถูกต้อง รู้สึกว่ามันโดนแบบทิ่มแทงละนะคะ โดนแบบทำอะไรลับหลังละ แล้วก็ดูหวาดระแวงนะ เขาจะรู้สึกว่าหวาดระแวง เขาจะรู้สึกว่าไม่น่าไว้ใจ ไม่น่าเชื่อถือละ รู้สึกว่าแบบ รู้สึกซับซ้อนสับสนบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่โอเค รู้สึกว่าต้องหาวิธีที่จะแบบทำยังไงสักอย่างหนึ่ง หรือหาวิธีที่จะแบบว่า ตามคุณยังไง หรือว่าดูคุณยังไง หรือว่าจะยังไงดีนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกแบบหวาดระแวงค่ะ กลัวนะคะ กลัวและหวาดระแวงว่าคุณจะแบบว่าแบบ จะมีอะไรคืบหน้ากับคนนั้นไหม หรือว่าอะไรยังไง เหมือนกับว่าความอยากรู้อยากเห็น การหวาดระแวง การส่อง แล้วก็รู้สึก รู้สึกแบบว่ามัน รู้เหมือนเวลาที่เราไป คุยหรือว่า แอบคุยหรือว่าแอบอะไรกับใครอะค่ะ มันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย มันรู้สึกว่า ไม่เชื่อ แล้วก็ไม่เชื่อหมายถึงว่าไม่เชื่อใจเรา คือเขาไม่เชื่อใจ คือเขาจะไม่เชื่อใจอีกเลยนะคะ มันก็กลายเป็นความรู้สึกที่แบบ ไม่น่าไว้ใจแล้วก็ไม่น่าเชื่อถือนะคะ ถ้าเขารับรู้ได้เขาก็รู้สึกว่ามันไม่โอเคนะคะ คนกองที่2 เพราะฉะนั้นความรู้สึกของเขามันก็ดูแบบ ดูจะมีข้อเกิดข้อหวาดระแวงละ คือถ้ารู้อีกหรือว่า ได้เห็นแล้วว่าไปคุยหรือไปแชทกับคนอื่น ก็รู้สึกแล้วว่าแบบมันจะต้องมีเรื่องนี้เกิดขึ้นอีก หรือว่ามันจะมีแบบ คำพูดออกมาอีกว่า เอ๊ะ เธอไปนู่นไปนี่ไหม คือมันมีความระหวาดระแวง คือรู้สึกไม่ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลานะคะ ประมาณนั้น คนกองที่1นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่2นะคะ เรามาดูว่าถ้าคุณแอบไปคุยหรือแชทกับคนอื่นเขาจะรู้สึกยังไงนะคะ เรามาดูการ ขอพลังงานคนกองที่2ค่ะ คนกองที่2 ถ้าคุณแอบไปคุยหรือแชทกับคนอื่น เขาจะรู้สึกยังไงนะคะ เขาจะรู้สึกยังไงมาดูกัน The Hangman ค่ะ 10 เหรียญ เขาจะรู้สึกยังไง The Emperor เขา มันเหมือนกับว่า เขาแบบ จะ หาวิธีหรือมันเป็นความรู้สึกเหมือนว่าการทิ้งระยะห่างออกไปบางอย่างนะคะ เขาจะแบบ เหมือนรู้สึกแบบว่ามันจะทำยังไงดีให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอะมันมั่นคง คือเขายังรู้สึกว่าจะ สู้ต่อไปนะคะ เหมือนกับว่า จะนิ่งอะ คือนิ่งแล้ว control ทุกอย่างให้ได้ คือจะแบบจะพยายามทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มีอะไรที่มั่นคงมากกว่านี้ คือเขาอาจจะแบบว่าพอได้เห็นว่าคุณคุยกับคนอื่นหรือแชทคนอื่นเขาคงรู้แล้วว่า เอ๊ะ จะทำยังไงดี ให้ ความสัมพันธ์เนี้ยมันเกิดความเป็นจริงขึ้นมาได้ ทำยังไงให้มันไม่มีข้อ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก แสดงว่า คุณอาจจะไม่มั่นคงต่อความรู้สึกหรือว่าการกระทำของเขา ถึงไปคุยหรือไปแชทกับคนอื่น เขามองด้วยความเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ ด้วยเหมือนกับว่าเป็น The Emperor ด้วยความเป็นผู้ใหญ่ว่า แสดงว่า คุณไม่เชื่อถือและไม่เชื่อใจเขา หรือเขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มั่นคงในความสัมพันธ์ ไม่เข้มแข็งในความสัมพันธ์ เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาแบบเหมือนต้องนิ่งแล้วก็ control ให้ได้นะว่าจะทำยังไงนะคะ แน่นอนค่ะ เขาอาจจะต้องทิ้งระยะห่างออกไป แล้วก็ดูว่าอนาคตระหว่างคุณและเขาจะไปต่อได้ไหม แล้วก็จะเกิด ความสัมพันธ์ที่เป็นอะไรที่มั่นคงในอนาคตได้หรือเปล่านะคะ เขาคงจะเก็บความรู้สึกของเขาคงจะเก็บไว้ในใจนะคะ เก็บเอาไว้ แล้วก็รอให้ความจริงมันเปิดเผยขึ้นมาเอง หรือรอให้ความจริงในเรื่องของการพิสูจน์ความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อไปในระยะยาวได้นะคะ ก็อาจจะอยู่นิ่งๆเงียบๆนะคะ อาจจะรู้แล้วก็รู้สึกแบบเก็บอารมณ์มาไว้ในใจนะคะ ไม่พูดไม่บอกอะไรก็คือ แล้วก็ดูก่อนว่าอนาคตมัน จะเป็นไปยังไง และเขาจะพิสูจน์ตัวตนของเขาว่าเขาจะ เดินหน้าในความสัมพันธ์ให้คุณได้เห็นไหมว่าเขามั่นคงหรือว่าเขาจริงใจกับคุณนะคะ ด้วยความที่ขึ้นเป็น The Hangman 10 เหรียญแล้วก็ The Emperor เพราะฉะนั้นความรู้สึกเขาอาจจะเก็บเอาไว้ในใจ อาจจะรู้สึกว่า จะทำยังไงดีล่ะนะคะ คิดยังไงดี ตกผลึกอะไรดี คิดก่อน คิดออกมาเป็นเหตุและผลก่อน ด้วยความที่มีความเป็นผู้ใหญ่ มีเหตุและผลก็ต้องคิดก่อน อาจจะไม่ได้ใช้อารมณ์นะคะ อะไรแบบนั้น อาจจะเก็บไว้อยู่ในใจ อาจจะรู้แต่เก็บไว้ในใจ แล้วก็รอคอยการพิสูจน์ว่าแล้วถ้าอนาคตต่อไปมันจะเป็นยังไงนะคะ เราจะไปต่อกันได้ไหม หรือว่าเราจะ มองไประยะยาวกันในอนาคตได้หรือเปล่านะคะ เขาก็ยังคงมั่นคงกับคุณอยู่นะคะ แล้วก็รอคอยการพิสูจน์ แล้วก็ดูต่อไปว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมนะคะ
ที่สำคัญก็คือแอบหึงหวงคุณอยู่ในใจนั่นเองนะคะ แอบน้อยใจ
ประมาณนี้นะคะ ก็ยัง สู้ต่อไปนะคะ ทุกคนก็อาจจะแบบ ถ้ามีอนาคตก็อาจจะได้ถามได้คุยกันว่าแอบคุยหรืออะไรยังไง แล้วถ้าเกิดได้รู้ว่าคุณคุยได้มีโอกาสถามก็อาจจะต้องถามกันคุยกันในอนาคตว่าแบบอะไรยังไง หรือว่าคุณแค่คุยเฉยๆไหม หรือว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ อารมณ์แบบนี้ เพราะว่าดูจากไพ่ที่ออกไปเขามองไปยาวๆไกลๆนะคะ คือไม่ได้มองว่าคุยกับคุยแล้วจะเลิกหรืออะไรไหม แต่ว่ามองไกลๆยาวๆไปดูซิว่ามันจะไปต่อยังไงนะคะ คุณจะ นิ่งไว้เพื่อที่จะแบบ คือรักแล้วก็ชอบแล้ว ก็คืออยากที่จะไปต่อให้ได้ ถึงแม้ว่ามันจะมีอะไรที่แอบคุยหรือแอบไปแชทนะคะ เขาก็มองลักษณะของผู้ใหญ่ด้วย อาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าอาจจะแบบอะไรกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้ แล้วก็ให้อนาคตนะคะ ให้อนาคตได้พิสูจน์ออกมานะคะ ว่าความจริงมันจะเป็นไปยังไงนะคะ นี่คือความรู้สึกของเขาอะนะคะ ขอบคุณมากสำหรับคนกองที่2ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ เรามาดูนะคะ ถ้าคุณแอบคุยหรือแชทกับคนอื่น เขาจะรู้สึกยังไง ขอพลังงานคนกองที่3นะคะ ถ้าคุณแอบคุยหรือแชทกับคนอื่นเขาจะรู้สึกยังไง คนกองที่3เรามาดูกัน ราชาไม้เท้านะคะ เด็กถือถ้วย ถ้าคุณแอบแชทแอบคุยกับคนอื่นเขาจะรู้สึกยังไง ว้าวนะคะ เขาจะรู้สึกยังไง เขาจะหาวิธีที่จะแบบ เขาเรียกว่าจีบคุณให้ได้อะ หาวิธีที่แบบ หาโอกาสเข้าหาคุณให้ได้ อารมณ์เหมือนกับว่าคนที่จะพยายามไม่ยอมแพ้ คือไม่ยอมแพ้นะคะ เหมือนถ้าคุณไปแอบคุยหรือว่าแชทกับคนอื่นเขาก็จะรู้สึกไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะคะ เขาก็รู้สึกว่าวางแผนแบบฉลาด เข้าหาคุณแบบฉลาดเพื่อที่จะได้ไขว่คว้าหัวใจคุณมาครอบครองนะคะ แล้วก็แบบว่ารอจังหวะหาโอกาสที่จะตะครุบคุณ ที่จะจีบคุณ มาให้ได้ยังไงก็ไม่ยอมแพ้ เพราะว่าเป็นพลังแห่งไฟนะคะ ด้วยเขารู้ว่าคุณเซ็กซี่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ อาจจะคุยคนโน้นมีคนมาคุย มีคนมาแชทเข้ามาหาอะไรแบบนี้ แต่เขาก็รู้สึกว่า เขาเก่งนะคะ เขาเก่งเขาฉลาด เขาวางแผน เขาจะวางแผนแล้วก็คิดเยอะในการเข้าหาคุณ หาโอกาสจังหวะเหมาะๆที่จะได้จีบคุณแฟนต้องจีบให้ได้ ต้องเข้าหาให้ได้ยังไงก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ด้วยราชาไม้เท้าด้วยพลังแห่งการไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใดนะคะ แล้วก็ไม่กลัวด้วยนะคะ มันเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมาท้าทายฉันนะคะ รู้สึกเป็นพลังท้าทาย ท้าทายฉันเหรอ ฉันไม่มีทางยอมแพ้หรอก ฉันไม่กลัวอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนกับว่ายังไงฉันก็ไม่สนนะคะ ฉันก็จะไขว่คว้าตัวคุณมาให้ได้นะคะ ด้วยความรู้สึกแห่งไฟ ด้วยความรู้สึกอาจจะมีโกรธบ้าง มีเคืองบ้างนะคะ ด้วยราชาไม้เท้า มีเคือง มีโกรธบ้าง มีนอย มีอะไรบ้าง แต่ก็รู้สึกว่า ฉันต้องรอจังหวะ ดีๆนะคะ เพื่อที่จะแบบจีบคุณมาให้ได้นะคะ ไขว่คว้าคุณมาให้ได้นั่นเองนะคะ ก็ เขาเรียกว่า เขาก็รู้สึกว่าเขาก็โอเคนะ เขาก็ เหมือนกับว่าถ้ามันมีจังหวะที่ คุณคุยหรือว่าคุณแชทกับใคร เขาก็มีโอกาสคุยเช่นกัน มันเหมือนกับมันมีอารมณ์ของการแฟร์ๆอยู่นะคะ ว่าคุณทำได้เขาก็ทำได้ แต่ด้วยไลฟ์สไตล์ของเขาที่ออกมาเหมือนกับว่าเขาก็จะพยายาม จีบคุณมาให้ได้ ครอบครองคุณให้ได้นะคะ คือดึงมาให้ได้ ยิ่งเจอแบบนี้ยิ่งเหมือนท้าทาย ความเป็นชายท้าทาย ความเป็นการที่อยากไขว่คว้าคุณมาให้ได้ อารมณ์เนี่ยค่ะ อารมณ์แบบแหมจะเป็นฟืนเป็นไฟก็ได้เช่นกันนะคะ อาจจะมีหึงหวง อาจจะมีอะไรบ้างเช่นกัน แต่ก็ต้องแบบ คือไม่ยอมแพ้นะคะ คือเด็กถือถ้วย แล้วก็ราชาไม้เท้า แล้วก็เก้าเหรียญนะคะ เป็นพลังงานของ ไฟแห่งการไขว่คว้าการท้าทายนะคะ หรือว่าอยากที่จะยิ่งอยากได้มาครอบครองมากยิ่งขึ้นนะคะ ยิ่งอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของมากขึ้น ถึงแม้แบบมันจะมีความแบบ โกรธหรือว่าโมโหอะไรก็ตามแต่นะคะ หรือว่าแบบแต่ก็เหมือนมีความแฟร์อยู่ด้วยนั่นเองนะคะ คนกองที่2นะนี่คือความรู้สึกของเขานะคะ ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะ คนกองที่3นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ